ปกติติ
เออบ่ได้สวดใกล้ติ
ไม่เกี่ยวไม่ไม่จับเทียนเกี่ยวกัน
อ่าบ่ได้จับบ่ได้ใบพี่น้องเอาสายสิญจน์
บ่บ่ได้จับ
นี่มาจับเทียนย่อยๆจับเอาบ่ได้บ่
โยงใส่ อืม
บ่บ่ได้เฮ็ด บ่เคยเฮ็ด
บ่ไปเดี๋ยวว่ามาจับมันมีหาดอกมาจับหาดอกไป
อืมเฮาบ่ได้จับบ่ได้จับก็คือ
ห่าลางเดือนมันสิเป็นตัวจั่งซี้ล่ะ
ติ
หืม
ห่าลางเดือนมันก็สิเป็นตัวจั่งซี้ ห่าลางเดือนมันก็สิเป็นตัวแปรเป็นเลขไทย เลขอันอะไรบอกระบิดอิหยังไป
อืมมันอยู่มันบางมา
อืม
ก็แล้วแต่แล้วแต่เหรียญเดะอยู่นำเหรียญนำ
ดอก
แล้วแต่เหรียญสิให้
อืม เพราะเคย เคยสวดมาไว้หลายอยู่เดะ
อ่า แต่ว่าลักษณะตัวเลขนี่ เฮ็ดเป็นจังซี่ก็คือเป็นตัวนี้เลย
เจ้านี่นะสองกันสองอย่างนี่นะสามศูนย์เจ็ดศูนย์นั่นน่ะ
แม่นก็เป็น
อืม อืม เนาะพี่น้อง เป็นได้แค่นั้น เนาะ อืม เป็นได้แค่นั้น เอาดูอีกครั้ง อืม เอาเพื่อมีโชคมีหมานำกันพี่น้องเนาะ
มันก็บ่แน่แหล้วเนาะ
อ่าเลือกถูกว่ามีโอกาสมาเอาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเอาสวดอยู่ดีกะ ก็บ่รู้ว่ามันจะออกเนาะพี่น้องแต่ว่าก็ให้เป็นแนวทาง เนาะเพื่อใครชอบไปมากตัวนี้ อ่า เอาสั่นละพี่น้องเนาะ ย้ำกันอีกที อ่าแปดสามศูนย์ แล้วก็แปดเจ็ดศูนย์ตัวกันเด้อพี่น้องเด้อสามศูนย์เจ็ดศูนย์ ที่ชัดๆ แต่ว่างามคักๆก็คือเจ็ดศูนย์นั่นแหละ <laughs> เอาดูด้วยตาเปล่าเนาะอ่า มีโอกาสหมด
ผมมาที่
งามแท้ๆเจ็ดศูนย์ว่าติ
อืม อ่า
ยังมีการงามแท้ๆอีก
อ่า เอา นี่แหละ อืม
เนี่ย
อืม
ไปสวดมาก็เป็นจั่งซี้เดะ
อืม
สวด สิเป็นเห็นบ่สองก็สองอีหลี
อืม
เจ็ดก็เจ็ดอีหลีเดะ
อืม
หกสี่
เป็นไงบัดนี้อาจารย์เล็กฝันบ่งวดนี้
บ่ฝันได้คนไข้
โอ้
ไข้
โอ้บ่สบาย
บ่สำบายหลายมื้อแล้ว
ก็เลยบ่มีเวลา
แต่ไอ้ สวดเคยสวดมนต์นอนก็บ่ได้สวดเนาะ มันก็คาไข้
อืม
ไข้จนหน้าบวมจั่งว่า
ถือ ถือฝนไหมบ่ฮะ
บ่รู้คือกัน
โพดเฮ็ดบ่
<laughs> หรือปวดเห็ดปวด
ไข้อั่น
ไปหาเก็บแต่เห็ดไร
รุ่นการตอดมาเรื่อยๆแล้วสิ
อืม เก็บแต่เห็ดหลายพี่น้องเขาตะปาตากตะฝน ไข่ตัว อืม
จั่งใดติ
อืม <laughs> เอาซะละพี่น้องฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซีครับผม
เลยเป็น บ่ฝันบ่หยังดอก
เออบ่ฝันงวดนี้บ่ฝันพี่น้อง
แต่ว่าอั่นมันมันมันมีอยู่แบบหนึ่งอยู่
แบบใด
วันนี้
เป็นแบบใด
ไข้เดะแต่ว่าคิดว่าจั่งใดก็มีสามเพราะว่าหลับตามันมีสาม
ฮะ
นอนหลับตามันมีสามนะ
โอ้
อันนี้ศูนย์สามแปดสิ
แต่ว่าบ่รู้มันสิเป็นสามหยังแหม
เอานอน นอนหลับตา
เออ ยามเราไปอั่นไปหั้นไปนี่คือกันไปเราเราเราสิเบิ่งภูมิเบิ่งหยังจั่งซี้นะ
อ่า
เราไปยืนเบิ่งจั่งซี้มันก็มีแต่สามแหม
โอ้จะเห็นเลขสามร้อยลองลองลอง
เห็นแต่สามมันสิมาแต่ว่าสามตัวใหญ่ใหญ่ดำเดะ
สาม
ไม่เกี่ยวหรอกไม่เกี่ยว
โอ
มันมันเกี่ยวอยู่เดะเพราะว่าอั่นภูมิหลายหม้องมื้อนั้นข้อยไปภูแม่นบ่
้ อ่า
ไปภูไปภูก็ว่าอั่นก็ขออนุญาตนะ
อืม
มันอั่นเราเบิ่งมันก็มีแต่สามแต่ว่าอันอื่นบ่เห็น
โอ้ยขออนุญาตเพิ่นให้เพิ่นเปิดหูเปิดตา
เออ
อ่าให้เห็นนั่นนั่นติ
แม่น
เห็นแต่เลขสาม
มันก็มีแต่สามซั้นเดะ
อืม
บ่รู้ว่ามันสิเป็นสามหยังซั้นเดะ
อ่าทิศสามหยังติ
แต่ว่าคิดว่าแน่แน่นี่มีแค่สาม
แต่ว่าบัดนี้บังเอิญเพิ่นไปได้
นี่แหละครับ
ได้เงินไปเหรียญบ่ครับได้เงินหยัง
ได้เหรียญ
โอ
เหรียญหน้ามันลบเบิดแล้วล่ะ
้ โอ้อยู่ในป่า
อยู่ในป่าน่ะ
เดี๋ยวจิตเป็นบาท
เหรียญบาท
เหรียญบาท
หน้ามันลบลงเบิดแล้วแต่ว่าพ.ศ. เห็นแต่อันอันตัวสุดท้ายหกสาม
เอ้าเห็นหมด
อันทั้งสองอันทั้ง
ซุม
ลบหมดแล้ว
อันอื่นบ่เห็นเออมันลบเบิดแล้วแหม
โอ้เหรียญสึกหมดแล้ว
ตัวน้ำมีตัวน้ำมีบ่
บ่มี
ตัวตัวน้ำ
บ่เห็นเห็นแต่สุดท้ายนี่ให้ว่าตาบ่ดีก็เลยให้หลานเบิ่งให้เอาเบิ่งดูมันพ.ศ.
เอ้า
ได้หกสามแล้วว่าซั้น
โอ้หน้าเหรียญสึกหมดแล้วอยู่ในโขงในป่า
แล้วมันสิเงินผู้ใดไปเหี่ยแต่เหิงแล้วเนาะ
หาเห็ดแล้ว
ไปเกิดสิเป็นเงินหาเห็ดตัวเตี้ย
แต่ว่ามันบ่นอนเดะมันมันตั้งอยู่จั่งซี้เดะเงิน
โอ้เงินตั้งอยู่
เออ
เดี๋ยวจมว่า
มันตั้งอยู่จั่งซี้
ใต้ตั้งเสียบใส่อันที่ดินไว้
เสียบใส่ขี้ดินไว้ทั้งขี้ดินมันจน
อืม
อันนั้นแล้ว <laughs> จนจับเบิดแล้ว
โผล่เลย
พวกกันภูไม้งามนี่
โอ้
วัดภูไม้ลวกนี่
โอ้ปลาซ่า
เคยไปอั่นเคยไปสวดเลขให้เลาอยู่ภูไม้ฮวกเนี่ย
ปลาซ่าตัวน่ะ
ภาษาเลยบ้านวังชมพูไปนะ
โอ
มันเคยไปส้วดอยู่สองสามเที่ยอยู่สวดนำเลา
โอ้ โอ้เงินเสียบแล้วก็
เสียบขี้ดินอยู่โอ้
อิหยังสึกหมดเหลือแต่เลขหกสาม
เหลือแต่เลขหกสามมันบ่สึก
<laughs>
มันบ่เห็นเนาะมันก็สิ
อ่า
ถูถูถูว่ามัน
โอ้พี่น้อง แล้วก็แนมไปให้ไหนก็เห็นแต่เลขสาม
แต่ว่าคันคันเขาเราไปนำโคกนำป่าเราขออนุญาตภูมิจั่งซี้นะ
อืม อืม
เราเบิ่งก็มันก็เห็นแต่สาม
โอ้ โอ้เอาพี่น้อง
ว่ามันเป็นได
สามกับสามหกสามศูนย์นี่แล้ววะ
จัก
เนาะตามที่นี่เนี่ยเห็นเห็นกันเลยติดสามไปสามแปด
สามแปดที่
อ่า
บ่รู้ว่าสิสามหยัง
ศูนย์สามแปดเนี่ยมันก็ตรงกันตัวเนาะสามหกสามแปด
บ่แน่เดะเนาะ
สามศูนย์
เกิดวันห้าสามสามหมู่นั้น <laughs> มันบ่แน่เดะ
เออ บ่แน่เต
เลขเออ
อืม
อะไรอะไรเนี่ย
เออ ปีนั้นไปสวดอยู่อั่น ไปสวดอยู่อั่น อั่น ม่ามปูแหม อยู่อั่นแถวชลบุรีแหม ไปเฮ็ดงาน
อ่ะ
ไปสวด ก็บัดสิมานี่ล่ะก็เลยให้น้อง
อืม
ให้น้องนั่ง บ่แม่นสวดดอกนั่งภาวนา อั่น ยามมื้อคืนแหม มื้อสิมาแหม ยามมื้อคืน ยามตอนเช้าก็สิมาจั่งซี้ อันนี้ก็เลย อั่น บอกน้องไว้ อั่น เฝ้าแหน่เด้อ สินั่งขอเรียกมื้อแลงก็เลยว่า
อืม
เลาก็นั่งแล้วก็นอน นอนแล้วก็นั่ง
อืม
ก็ได้เลขตัวเดียวเดะ ได้เลขห้าตัวเดียวคอลอเลย
โอ้ปีนั้น
เออ นั่งจนสิแจ้งแล้ว
โอ้
ผู้นอนก็เทิงนอนเทิงนั่งเทิงนอนเทิงนั่งเฝ้าอยู่หั้น
เห็นแต่เลขห้า
เออ ได้แต่ห้าขอไปจั่งใดก็ได้แต่ห้าตัวเดียว มันออกมาออกตัวเดียว
อืม
ห้าห้านี่คือ
เจ้เอาเคยมีเด้เจ้
เออ มันเคยมีเดะ เออ ได้เลขห้าตัวเดียวมันบ่เปลี่ยนห้าห้า ว่างวดนั้นก็ได้หกตัวเดียว ได้หกตัวเดียวก็ออกมาหกหก
เอา
อันนี้มัน มันก็บ่ต่างกันดอกคิดว่า ก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะ แต่นี่ทีหลังมันก็เป็นมาจั่งซั้นล่ะ แต่นี่ไปหน้าบ่รู้คือกัน
โอ้เขาได้ตัวเดียว
ตัวนี้ตัวเดียว แต่ว่าก็บอกยายอยู่ ยายอยู่นั่น คัน คันข้อยบอกเจ้าไปซื้อเลขเจ้าซื้อบ่ว่าซั้น
เอาบ่ว่า
เลาบ่ปาก
อ่า
แต่ว่าก็สิบอกเลาซื้อ บอกให้เลาซื้อหกสาม
โอ้โอ้มักเลยตัวนี้เจ้
บอกเลาซื้อหกสาม
อืมอืมเพราะถือว่าเป็นบังเอิญเนาะ
มันก็เป็นบังเอิญเดะ
คนมันเป็นหน่อยๆนี่เขาไปหาเห็ดเนาะแต่ว่า
แม่นหาเฮ็ด บัดนี้
ไปพ้อ
หม้อง หม้องอื่นมันก็ลบเบิด มันก็เหลือแต่ตัวท้ายสองตัวนี่แหม
อ่า
มันก็
อ
เป็นนั่นอืยู่เดะ
มพี่น้องเขาสิวงกลมไปทาเลย
แม่นเอามาใช้มันก็ใช้บ่ได้แหละแหมเงิน <laughs>
อ่า
ใช้
ของเขาเนาะ
มีแต่สิเก็บตัวเต
ตั่ว
ว้าย
พู้นแหล้วอยู่นี่ก็นั่นอยู่เรือน
มันภูมิเพิ่นตั้งอยากให้บ่
จักแหล้ว
โคก
ในโคกปลาอะไรแบบนี้
โคกผีปราสาทนี่พี่น้องหวงเฮ็ดก็ได้บ่เออตาดีเลยเหลือเกิน
ตาดีคักอยู่เดะเนาะเห็น
อืมไปเงินเหรียญบาทเหรียญน้อยๆนึงเด้อบาทนี่เต
เรียนน้อยน้อยจั่ง จั่งบ่อยู่ไลนอน สั่นทีหลีอยู่เนาะ
อ่า ใบตองหลายๆบาทนี่เต
มันสั่นอยู่จั่งซี้แหม
ยังไปพ้ออยู่
มันเป็นบัดคือจั่งเราเอาซุบ อั่น จับซุบลงใส่ขี้ดินไว้นั่น
อ
ถ้าเรียืนถนนไอ้ถนนอะไรที่
ม
อืม
อืมอ๋อพี่น้องก็สิเขียนให้ชัดๆได้บาดนี้เด้ออ่านี่ละ อืม อืม แต่ว่าส่วนตัวอาจารย์เล็กเพิ่นประทับใจหลายก็คือ อ่าตัวเพิ่นฝากมาหกสามนี่แหละพี่น้อง อ่าเลขบังเอิญก็ว่าได้อาจจะพุ่มเพิ่นให้ เนาะ
นี่บ่แน่เดะเนาะ
อืม
อ่าไปยังได้ยัง
แต่ว่าเพิ่นว่าไปทางใดก็เห็นแต่เลขสามติดสามไว้พี่น้อง อ่าแล้วเลขขันน้ำมนต์เลขสวดเพิ่นก็นี่แหละ
เลข เลขขันน้ำมนต์ก็ติดสามอยู่เนาะ
อืมติดสามแล้ว
สามแต่ว่าเป็นแปดสามศูนย์
อืม อืม อ่าแคปหน้าจอครับผมเนาะฝากตอน เอฟ ซี ทุกคนทุกคน ขอให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเด้อ
ลำลำรวยๆเฮงๆปังๆ
เนาะอืม เฮงๆทุกคน
โชคๆมันๆอืม
วันนี้ขอให้สามตัวแตกครับ เนาะใครที่ติดตาม อาจารย์เล็กกะ ขอมีโชคมีหมานนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาพิจารณาเบิ่งเอาไปนอนคิดเอานอนฝันเด้อพี่น้องเด้อเป็นจังไดกะอ่าอยู่หลายมื้อ
อีกหลายมื้ออยู่ดอกติ
พอทุ่มก็ทุ่มเพิ่นว่า
<laughs>
เออพอยกเข้าก็ยกเข้าเลย <laughs> เออเออเอาไว้มันรวยไปฆ่าตารถพี่น้อง อ่า ตามนั้นแหละครับผมขอให้เฮงๆปังๆครับผมฝนมาแล้วสวัสดีครับ
โอ้ฝนย่อยเลยเด้อบัด